สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของกรุงเทพมหานคร หรือเฉลี่ยต่อคนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อหารจำนวนชาวกรุงเทพที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ประมาณ ห้า ล้านคน บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร นับเป็นจังหวัดที่มีงบมากที่สุด และมากกว่าบางกระทรวงที่มีหน้าที่บริหารงานเพื่อคนทั้งประเทศโดยงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กว่า หกหมื่น ล้านบาทนี้ ผ่านขั้นตอนการพิจารณา และอนุมัติในสมัยของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เป็นผู้ราชการกรุงเทพมหานคร แบ่งเป็นรายจ่ายประจำเช่นงบกลางและสำนักงานเขตต่างๆกว่า เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง สำหรับงานด้านต่างๆ เจ็ด ด้าน โดยงานการโยธาและระบบการจราจรได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุด ขณะที่งบประมาณรายจ่ายที่เหลือเพียงร้อยละหนึ่งคือ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เป็นงบประมาณรายจ่ายของการพาณิชย์ให้กับสำนักงานสถานธนานุบาล หรือโรงรับจำนำของกทม สำนักงานตลาดและสำนักงานที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีรายรับจากการอุดหนุนของรัฐบาลตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งถูกนำมาใช้ หก แผนงาน โดยแผนงานส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลสูงสุดถึง แปดพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งมาจากรายรับที่สำนักการคลังกทมประเมินว่าจะมีรายได้ประจำประมาณ หกหมื่น ล้านบาท โดยมาจากภาษีที่กทมจัดเก็บเอง เช่นภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้ายและอากรฆ่าสัตว์ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ขณะที่มีภาษีที่หน่วยงานรัฐอื่นจัดเก็บ เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิตประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรายได้จากรายได้ค่าธรรมเนียม ค่าอนุญาต ค่าปรับและค่าบริการ รายได้จากทรัพย์สิน เช่นค่าเช่าอาคารสถานที่ ค่าเช่าแผงสาธารณะ รายได้จากการสาธารณูปโภค การพาณิชย์และกิจกรรมอื่น รวมไปถึงรายได้เบ็ดเตล็ด เช่นเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืน และค่าขายแบบประกวดราคา ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่ารายได้ที่กทมจัดเก็บได้เอง มีประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ขณะที่รายได้จากภาษีที่หน่วยงานอื่นจัดเก็บให้สูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้สำคัญที่สุดของกทมขณะที่ผลการจัดเก็บรายได้และการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีการตั้งรายได้และรายจ่ายที่เท่ากันที่ หกหมื่น ล้านบาท โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กทมมีรายรับจริง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ ล้านบาท และมีรายจ่ายจริง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาท ทำให้กทมมีรายรับจริงสูงกว่ารายจ่ายจริง สี่พันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ทำให้กทมยังมีรายรับสูงกว่ารายจ่ายในขณะนี้ อย่างไรก็ตามงบประมาณของกทมทั้งหมดซึ่งถูกกำหนดไว้แล้วนั้น หากผู้ราชการกรุงเทพมหานครต้องการใช้งบประมาณเหล่านี้ เพื่อมาดำเนินนโยบายของตัวเองนั้น จะต้องนำเรื่องเข้าสู่สภากรุงเทพมหานคร เพื่อขออนุมัติงบประมาณสำรองมาใช้จ่าย และจะต้องทำงบประมาณคืนในปีถัดไป ผู้อำนวยการวิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่นสถาบันพระปกเกล้า แสดงความเห็นถึงปัญหาของงบประมาณของกทมว่าไม่ใช่เพราะงบประมาณที่ไม่เพียงพอ แต่เป็นปัญหาอำนาจหน้าที่ของกทมเอง ที่อำนาจส่วนใหญ่เป็นของรัฐบาล ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของผู้ราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องใด รวมทั้งในอนาคตจำเป็นหรือไม่ ที่คนกรุงเทพอาจจะต้องจ่ายภาษีท้องถิ่นเพิ่มขึ้น เพื่อให้กทมสามารถพัฒนากทมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบัน
ปัญหากรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ใช่เรื่องงบประมาณอย่างเดียว เพราะว่าในมุมมองของกระจายอำนาจ หรือเวลาที่เราดูเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยเราไม่อยากให้เอาเงินเป็นตัวตั้งทั้งหมด เพราะว่าวันนี้มันมีรูปแบบการ หารายได้มาทำบริการสาธารณะหลากหลายมากขึ้น อย่างเช่นอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย ถ้าเป็นบริการสาธารณะใหญ่ๆที่มีศักยภาพในการเก็บค่าธรรมเนียมคนกรุงเทพ ก็ให้เอกชนเข้ามาร่วมทุนได้ เหมือนระบบทางด่วนอย่างเงี้ยเราก็เสียเงินกันเราก็ไม่ได้บ่นอะไรขอให้มันวิ่งได้ใช่ไหมวันนี้เสียเงินแล้ววิ่งไม่ได้สิคนบ่นใช่ไหมคะถ้าจะลงทุนทำบริการจริงๆอย่างอย่างหลายประเทศเนี่ยระบบน้ำท่วมเนี่ยก็มีคนเสนอใช่ไหมว่าให้เก็บค่า เขตถ้าคุณต้องการจะปลอดน้ำท่วมคุณต้องเสียภาษีเพิ่ม กรุงเทพมหานครกับรัฐบาลกล้าคิดเรื่องเหล่านี้ไหม ใช่ปะมันเป็นไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องเงินแต่มันเป็นปัญหาว่า คนคนไหนได้ประโยชน์คนนั้นก็ต้องเสีย ใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นคนกรุงเทพก็แบบเอาเงินทรัพยากรที่ได้จากทั้งประเทศ มาบริหารในกรุงเทพมันจะเกิดความเป็นธรรมกับ คนที่อยู่ที่อื่นได้ยังไง
งบประมาณของกรุงเทพมหานครในปีปัจจุบันกว่า หกหมื่น ล้านบาท ถูกจัดสรรไปยังหน่วยงานต่างๆ และสำนักงานเขตแล้วนะครับ ดังนั้นผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้ราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ คงต้องพิจารณานะครับว่างบประมาณที่มีอยู่ในขณะนี้นั้น จะสามารถดำเนินนโยบายตามที่หาเสียงไว้ได้อย่างไร เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมด้วย ภัคพงษ์ ดมกัลยารักษ์ กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงานครับ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน